อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ตาหนวดนั่นเองอยู่กับผม ก็มาดูกันว่า ไม่รู้นะว่าผมจะไปเล่นเกมไหนรอบนี้เนาะมาลุ้นกันว่าผมจะ จัดเกมไหนให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันว่า กลุ่มจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดู reaction ครับผม กลุ่มก็จะประมาณนี้นะ มีการแจ้งเกมนะ เกมไหนมาก เกมไหนดี เกมไหนแตก พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ มีทั้ง PG นะ มีค่ายหลายค่ายเลยนะ ก็บางคนอาจจะตามนะ บางคนก็ไม่ตาม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็เป็นการพูดคุย มีการ ขิงกันบ้างเล็กน้อยเนาะ มันแค่แบบ เป็นกลุ่มที่ เหมือนแบบ มาเจอกันอะ แชร์กันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ การพูดคุยนะ เกมไหนมาดีนะ เกมไหนแตกดี ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ละกันเนาะสำหรับกลุ่มเอาเป็น reaction แบบง่ายๆนะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเกมไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะไปจัดเกมไหนเนาะ ก่อนแรกก็คืออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบ คลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะไปเกมไหนมาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนครับผมไปกันเลย สาวถ้ำทุน 1,000 เพื่อนวันนี้รอบนี้ จะ เป็นยังไงก็มาลุ้นกันนะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมคนนี้ด้วย ไปที่เบ็ด ขอเบ็ด8แล้วกัน เดี๋ยวผมขอซื้อ กดไปสัก10ทีนะ แล้วเราจะมาซื้อกัน ออโต้10ทีก่อนซื้อครับผมไป ลองเชิงสักหน่อย เอาทำเลยรู้สึก มันก็ไม่ได้จ่ายผมบ่อย จ่ายผมดีขนาดนั้นนะ แต่ก็แปลกที่มาเล่นแบบ ไม่เบื่อ อ่ะ ซื้อเป็น8ดู ก็ขอให้การซื้อของผมครั้งนี้ ให้ได้บ้างนะ ให้ดีกว่าทุกครั้งอะ ซื้อเมื่อไหร่คือตายสนิทครับผม เนี่ยทุนมา 1,000 นะ ซื้อไป1รอบ รอบไหนจะคุ้ม หรือว่าจะขาดทุนตั้งแต่รอบแรก ก็คือยังไม่จ่ายครับท่าน สวย ขอคอมโบครับ มา โอ้โห เคมาครับ ยังไง คือแบบเงียบมาก โอ้สวยครับ เจมา สวยครับ เคนิดนึง โอเคนิดนึง ขาดทุน100 300ทุนท้วน โอ้โห โอเค ขอให้ได้ ขอให้โดน สาธุ ถือว่าเปิดมารอบแรกขาดทุน1แล้วนะ 1แล้วนะครับ 1แล้วนะครับ เบ็ด9ไป ดูสิ จะเป็นยังไง อุ้ย เข้าหรือเปล่า เข้าทีเถอะ สาธุ ฟรีเกม สเก็ตเตอร์ อึ๊บ เกินต้าน สวยครับ ค่อนข้างที่จะเงียบนะ ก็ไม่เป็นไร เราจะอยู่แบบ นิ่งๆไปก่อน ถ้าไปเบ็ดสูงผมว่าหมดไวแน่เลย เราค่อยๆไปแล้วกัน <laughs> สวยครับ มาดิ JQ ครับ JQ สวยครับ Q ช่องแรกหน้าม่วง 200 ได้อยู่ เบ็ด9 สวยครับ โอเคครับ ยังไง อุ้ย เคครับ เคครับ มาดิ เคครับ เค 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 วายเชื่อม อุ้ย เราควรซื้ออีกไม้หนึ่งนะ อ่ะ ไปครับ เป็ด9 คอมโบดีมาก สาธุ <laughs> ไปดี ไปดี สวยเม็ดแรก เจนะ โอ้โห มาดิ โอ้โห น็อตน้ำเงิน ค่อนข้างเงียบนะ แต่ยังมีแบบ ปึ๊บปั๊บ โอ้โห มานิดนึงครับ น็อตน้ำเงินครับ สวย ยังไง โอ้ สุดท้าย โอเคครับ มาดี ยังไงน็อตน้ำเงินอะอุ้ย ขาดทุนว่ะ ครึ่งหนึ่ง bet 9ตอนเมื่อกี้ combo ดีนะ ไปครับ bet 10ยังไง อุ้ย ไม่เจอตัวแพง โอ้ เอาวะ ขอสักฟรี ขอสักฟรีครับ scatter ขอสักฟรีเถอะ โอ้ย ค่อนข้างที่จะยากเลย อือหือ เอาวะ เหนียวจัดเพื่อนไปครับ ไม้นี้500อีกไม้หนึ่งมา 2ไม้ฟรีเกมนี่คือแบบขาดทุนนะ แต่มัน ทุน 1,000 เพื่อนๆเราต้องภาวนารอบนี้ขอให้โดน ขอให้ได้ สาธุ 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 จากอย่าง ยิ่งเราพยายามนะ มันยิ่งแบบหมดหวังอะ อันนี้พูดแบบจริงจังเลยนะ ยิ่งแบบพยายามก็ยิ่งหมดหวังค่ะผมบอกเลย อือหือ ตัวเขียว มาดิ โอ้ย มันไม่มีตัวแตกเลย โอ้ย มาสิ แตกในแล้วหนึ่ง เงียบแล้วหนึ่ง ไม่จ่ายแล้วหนึ่งเอ้ย โอ้โห กดเองนะ กดเองหนึ่ง ปึ๊บ แตกเพื่อ แตกเพื่ออะไร อืม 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 เฮ้ย โอเค ไปครับ 632 กลับมาที่ทุนนะ โอเค อันนี้รอบนี้ผมขอขึ้นเบ็ด20เลยแล้วกันเพื่อน ผมว่านะ มันต้องโดนสักที ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย หนังถ้ำ ไปครับ สวย โอ้โห มาดี โอ้โห น้องน้ำเงิน โอ้ยตาย โอ้โห ยังไงล่ะ10ครับ มา สวย ขอ มาดี โอเค ก็คือมันก็ยังขึ้นขึ้นลงลงนะ มันไม่ได้ถึงกับ ไม่ถึงกับว้าวอะ ถ้าผมจะซื้อเป็น20ล่ะ ไปครับ ไม่ไหวละ โมโหจัด คือแบบ มันไม่ขยับอะ มันไม่ขยับไปไหนเลยนะ เอาจริงๆ มันมีแต่แบบ กดกดไปเรื่อยๆ หายหายมามาอะไรเงี้ย ขึ้นขึ้นลงลง เบ็ด20ก็คือเงียบกริบ โอ้โหเหี้ยโคตรเกลือ ดูดิ แม่งจ่าย16 บาท พอแล้วนะ ให้มันหมดหมดแล้วก็จบกันไป แยกย้ายกัน <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่เพื่อนพอละ สาวถ้ำปั่นมาตั้งนานไอ้เหี้ย ซื้อทุกรอบ ขนาดไม่เล่นเบ็ดสูงนะ มันก็ยังรู้สึก ไม่จ่าย มันไม่โอเค เขาช่างมัน เดี๋ยวค่อยเล่นใหม่ โอเค สำหรับรอบนี้ผมตาหนวดพอแค่นี้แล้ว พี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วย สำหรับรอบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ขอตัวลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ